รครับ เราไม่ค่อยได้ยินเพลงชาติอินเดีย และก็นี่จะน่าจะเป็นนักมวยคนแรกที่
ที่ทีมวยสากลระดับโลกเนี่ยนักชกจากอินเดียจะไม่ค่อยเห็นบ่อยสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการชกมวยสากลสมัครเล่นเขาก็เป็นอีกหนึ่งชาติครับที่เรียกว่าเป็นแนวหน้าของโลกเลยทีเดียวสำหรับมวยจากประเทศอินเดียเพราะฉะนั้นมาชมซิว่าวันนี้จะมีทีเด็ดอะไรไหมนะครับที่จะทำให้แชมป์โลก ของเรา รู้สึกหนักใจบนเกมบนชกบนเวทีครับ
ก็ช่วงชกนั้นยาวกว่ายอดมงคลนะครับ ก็น่าจะผ่านมวยสากลสมัครเล่นมาพอสมควรนะครับสำหรับ
แม่
ฮาซีฟข่าน
ถ้าจะเร็วนะครับแต่จะทนไหวหรือเปล่าวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง ประภานะครับดรประภาศรีนนท์รุเหตกุลจากหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับแล้วก็ดรบังออนเบญจาธิกุลนะครับ ก็ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับตอนนี้ก็เปิดรับปตรีปโทปเอกอยู่
ที่เป็นยกแรกของการป้องกันแชมป์ครั้งที่แปด ยอดมงคลนั้นเป็นเด็กมวกเหล็กนะครับ วันนี้ท่านกำนันสุวัฒน์ และคุณณราตรีสนิทชัยครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กและคณะนั้น นำกองเชียร์มาจากมวกเหล็กมาให้กำลังใจทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
ยาวกว่านะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่
ยาวกว่าเราด้วยนะครับวันนี้มีกะหรี่ปั๊บมาด้วยนะมามอบให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์จากไก่ย่างห้าดาวแล้วก็นมสดเมจิด้วยครับ
ก่อนการชกนะครับเจ้ายอดมงคล ซี พี Fresh Mart อย่างที่เรียนไปแล้วก็ได้รับทองคำอัดฉีดไปถึงยี่สิบบาทเลยทีเดียวจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
ก็เคมอเตอร์นะครับยี่สิบเอ็ดแห่งหลังการขายสิบเจ็ดแห่งนะครับก็มีทองคำไปแล้วสิบบาทนะครับก็โดยคุณวิเชียรและเวเฮียเกียมของเราแล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยอีกสิบบาทด้วยครับ
รางวัลอัดฉีดเยอะนะครับสำหรับยอดมงคลนอกจาก ทองคำหนักถึงยี่สิบบาทแล้ว คุณสุพจน์ขาวดีครับตลาดอยุธยาไนท์พลาซ่ายังมีรางวัลอัดฉีดอีก ห้าพัน บาทไม่ว่าจะชนะน็อกหรือชนะคะแนนรวมทั้งกาแฟ ภาพช้าในยกแรกของการป้องกันแชมป์เยาวชนรุ่น หนึ่ง ร้อยสิบห้า ปอนด์ของยอดมงคลดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับแม่นี่ก็ ผู้มีแต่ให้อีกคนหนึ่งครับ ก็นักมวยในเครือของ ซี พี Fresh Mart นั้นได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารของ ซี พี ครับโดยดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ ขอบคุณเนสกาแฟกระป๋องบริษัท ที พี ไอ โพลินชีวอินทรีย์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ครัวออร์แกนิกส์และปุ๋ยคูบิกตรา ที พี ไอ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคประกันชีวิต เอ ไอ เอ นีเวียฟอร์เมนและเครื่องสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์โดยช่างหนูพิจิตร
มาเริ่มมาต่อนะครับยกสอง วันนี้ต้องขอบคุณทางอเมชินเยลนะครับบริษัทมินิเมตจำกัดยอมทอสซิลด้วยนะครับแล้วก็ขี้ผึ้งแปดแปดแปดเอาใส่ไปแล้วนะครับยอดมงคลกะเอาอยู่เลย
แม่ทำท่าจะ เกมจะสั้นแล้วนะครับถ้าอย่างนี้ ดูนะครับว่า ช่วงชกที่ได้เปรียบของอาชีพข่านนั้น เมื่อเจอ ลูกหนักๆแล้ว ไหวไม่ไหวครับ
วันนี้คุณปนวัฒน์นะครับเจ้าของก็บางกอกออโต้พาร์ทด้วยชกอาพารากอนลูกหมากตองหนึ่งมาลุ้นด้วยนะครับ มาลุ้นด้วยและทิฟฟี่ด้วยนะ ไล่อีกแล้วนะครับยอดมงคลในน้ำหนักร้อยแปดนะครับคุณชัยทัศน์ครับ ของเราก็มาขาดครึ่งหนึ่งของเขามาขาดปอนด์หนึ่ง ไล่นะครับยอดมงคล
วันนี้นะครับเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชนนะครับรุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครั้งที่แปดของยอดมงคลนะครับก็แต่ว่าคู่แรกที่แฟนหมัดมวยได้รับชมไปก็คือคมพยัคฆ์ ซี พี Freshmart เจ้าของเข็มขัดเส้นใหญ่แล้วครับเจ้าของแชมป์โลกหนึ่งเดียวของเมืองไทยตอนนี้นะครับของสภามวยโลก อุ่นเครื่องไปแล้วแล้วในเดือนหน้าครับขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนหมัดมวยในการช่วยเอาใจเชียร์นะครับให้คมพยัคฆ์นำเข็มขัดแชมป์โลกกลับสู่เมืองไทยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไวใช้ได้เลยนะครับนักมวยอินเดียคุณชัยทัศน์
ก็น่าจะมาจากสากลสมัครเล่นค่อนข้างเยอะ ภาพช้า ยกที่แล้วนะครับก็เน้นมากขึ้นเลยครับ แค่ยกสองเท่านั้นนะครับ นักสู้จากมวกเหล็กนะครับยอดมงคล ซี พี Fresh Mart คู่ชิงนั้นจากอินเดียนะครับอาชีพข่าน ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณเครื่องเชื่อมเวนโปร อามูจินเยลบรรเทาอาการกรดไหลย้อนด้วย และขี้ผึ้งแปดแปดแปดบริษัทมิลลิเมตรจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายยาอมโทรซิล
มาลุ้นบนเวทียกสามนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนปูนซีเมนต์ ที พี ไอ แล้วก็ปุ๋ยชีวะอินทรีย์น้ำ ที พี ไอ ด้วยครับ
ยกสามเลยครับยกนี้ กรรมการเตือนอาชีพข่านครับ เป็นลักษณะผลักดันนะครับ ลำตัวแล้วนะครับ
เร็วครับแต่ว่าถ้าหมดแรงแล้วหมดเร็วเลยอาซิกผ่าน มาดูนะครับตอนนี้เร็วยอดมงคลเป็นฝ่ายเดินต้อนตลอด วันนี้คุณปรวัตรนะครับบางกอกออโตพาร์ทสีดีน่าก็มาด้วย
โอ้โห เมื่อสักครู่นั้นใช้ท่อนแขนกับหัวไหล่ เป็นลักษณะดันนะครับ กรรมการนพรัตน์จ้องครับ
มาพูดถึงว่าอินเดียก็ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับที่มาชกชิงแชมป์ไลท์ฟลายเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี
โอ้หมัดนี้ โอ้โห งอเลยครับ น่าจะโดนนะครับ จังหวะก็ไม่ได้เจตนาแล้วครับ
ก็
แม่ เบื่อโลกเลยครับ อาชีพข่านกรรมการนพรัตน์เรียกแล้วครับต่อยต่ำกว่าเข็มขัดนะครับ
กรรมการบอกว่า
ก็เรียกมาเตือนนะครับเรียกมาเตือนอาจจะเป็นลูกที่ไม่เจตนา
ก็ ก็ลงล่างไม่หน่อยนึง ทางสำรองประจำกายนะครับของอาซิฟข่าน โอ้โหใส่ใส่เลยนะครับ วันนี้มาเองเลยคุณพิสิทธิ์งามพงพานจากบริษัทมิลลิเมตรนะครับอโมจินเยลแล้วก็โยมโทซิลด้วย
หมายดูอย่างนี้แล้วก็ นักชกจากอินเดียเนี่ยกลายเป็น มวยที่ต่อยด้วยยากนะครับ ดูนะครับ ต่อยยากนะครับไม่ง่ายครับ
โอ้
สัญญาณเตือนสิบวินาทีดังขึ้นแล้วครับ เป็นมวยชกยากนะครับดูครับ ครับ นี่เป็นภาพช้าในยกที่แล้วคือยกที่สามนะครับ ยกที่คมยักษ์ประเดชศึกนักมวยจากอินเดียในการอุ่นเครื่องจบยกนี้แล้วครับยกสาม นี่เป็นคะแนนสามยกครับยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปดนำอยู่แต้มเดียวนะครับทั้งสามเสียงนี่เป็นกฎกติกาของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับแต่ว่านี่คือแชมป์เยาวชนของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี
มาลุ้นกันต่อบนเวทียกสี่ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิแล้วก็โตต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่งหนังไทยสิบเจ็ดแห่งโดยคุณวิเชียรไทยวัฒน์ประกันภัยนะครับอ้าวไม่สู้แล้วนะครับไม่สู้แล้ว
อ้าว หันข้างเลยครับ แม่ มาตำราเดียวกับมาโนดนะครับ โดนหนักๆแล้วหันข้างครับ จบสั้นครับต้นยกสี่ พักสักครู่ครับ ภาพช้าครับ วันนี้เป็นทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้นเป็นไฮไลท์ครับ ก็จัดหนักตั้งแต่ยกสองมาแล้วนะครับนี่ยกสามครับโดนหนักๆแล้วหันข้างให้เลยครับ อาชีพข่าน น่าจะเนี่ยครับ ถูกลำตัวก่อนนะครับ กรรมการนพรัตน์ก็โบกมือเลยครับยุติการชก เป็นการชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในต้นยกที่สี่นะครับ เราพักชมโฆษณาอีกครั้งครับ